สบายดีพี่น้อง
มาหยัง
มาแต่สื่อนี่แล้ว
อืม แล้วไป
มา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน
พามา
สวัสดีคุณผู้ฟัง เอ้า หลานมึงนี่น่ะ นั่งแบบเงียบเงียบเดะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อีกรอบพี่น้องเอ๋ย
สบายดี
เป็นจั่งใดยาย ค่าใช้จ่ายภายในงาน
อืม กะค่าใช้จ่ายก็ได้เงินจำนวนนั้นแหล้วไปซื้อปลา <laughs>
หากให้พอน่ะบ่พอเนาะ
ให้พ่อน่ะบ่พอแล้ว <laughs> ให้พ่อน่ะบ่พอสั่งปลาเพิ่นก็ซาวโลแล้วก็มีหลายอันหลายอย่างเฮ็ดของหวานของคาวใส่ก็ให้พ่อก็บ่พอแล้ว
อื ม ก็แม่นนั่นแหละ
<laughs> เออ หลายอันหลายอย่าง ก็ให้พ่อก็บ่พอ เฮ็ดส่ำเฮ็ดส่ำอัน เงินเพิ่นช่วยเหลือหั้นแหล้ว
แม่นแล้วยาย เพราะว่าเราเฮ็ดสังฆทานซื่อซื่อเนาะ
ได้ ถ้าเราเฮ็ดสังฆทานซื่อก็เฮ็ดส่ำเงินเพิ่นช่วย ให้พ่ออั่น ก็บ่พอ
อืม
อืมเฮ็ดส่ำนี้ส่ำส่ำเราอันเพิ่นช่วยเพิ่นเหลือหั้นแหล้วเฮ็ดก็ส่ำสมเงินหั้นละ
เฮ้ยกินน้ำแน่ ลูกเพชรโพด
เอามาให้กูกินหน่อยเฮ้ย เอ้า <laughs> พี่น้องเอ้ย ซ้ำอยู่กลางบ้าน พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีทางเยอรมันเพิ่นฝากเงินมาเพิ่มอีกเมื่อกี้หา
โดย
ตอนแรกนะ ตอนแรกน่ะเพิ่นถามเรื่องทาส เพิ่นว่าเพิ่นอยากซื้อทาส
โดย โดย
อืม
อาจก็ยังบ่มีแล้ว
ทาสมันเพิ่นบ่มีแล้วบัดนี้เราละว่า ถ้ามีทาสนี่มันสิได้จัดใหญ่กว่าหั้นเนาะยาย
โดย เพราะว่ามีฐานเราสิได้แจกแต่แจกมันต้องงานใหญ่
แม่น มันสิทำ อั่น อันนี้พี่ พี่ต้องเข้าใจเด้อครับเด้อ เพราะว่า โอ๊ย บ้านเราน่ะ อื้อ เราสิเว้าให้ฟัง ถ้าเกิดว่าใช้ทาส เก็บดูกเข้าทาสน่ะ มันสิได้จัดงานใหญ่ มันสิจัดงานแจกไปเลย งานแจกไปเลย แล้วทีนี้
อันนี้มีแต่ว่าเราถอนดูกถอนเลี้ยงเมียงบเราบ่พอ
งบเราพัดบ่พออันนี้คือเก็บดูกขึ้นมาซื่อซื่อแล้วก็มาใส่โหล ใส่อิหยังนี่นะ ใส่ขวดใส่โหลอิหยังนี่แหละแล้วก็ไปตั้งไว้แบบ
โดย โดย
นั่นเฮ็ดแบบคือปั๊มน้ำนั่นเด้พี่น้องเนาะ นั่น เห็นอยู่นะแบบ แบบปั๊มน้ำนะ แบบนั้นแหละ ก็เฮ็ดแบบนั้นไว้ ก็มุงหลังคาไว้แบบนี้
โดย
บัดยามได้ยามมีจั่ง เราจั่งเฮ็ดบุญแจกแล้วจั่ง อั่น
มีทาสใส่ทาส
จั่งใช้ทาส เนาะยาย มันแบบนี้
ถ้าเราได้เรามีเราต้องอันซื้อเฮ็ดบุญแจกแล้วก็ต้องได้ใส่ทาสแล้วมันสิเป็นงานใหญ่
เราก็เลยบอกว่ามันสิบ่ทันดอกพี่ ถ้าเฮ็ดก็ดาย มันสิได้จัดใหม่เดะ เพราะว่ามันเริ่มงานแล้วเดะ
มันสิได้ โดยบัดบัดนี้เราสิอันนั้นก็เริ่มหยุดก็หยุดบ่ได้บัดนี้คันเราเริ่มงานแล้วเด้
อั่น เพิ่นก็เลยว่า เออ เพิ่นก็เลยเปลี่ยนใจเพิ่นว่า เพิ่น เพิ่น เพิ่นถามทาสทำอิฐน่ะ ถามว่า ถามว่า ราคาทาสน่ะเท่าใด ตอนซื้อให้อีพ่อน่ะหมื่นกว่า ราคาหมื่นกว่าธาตุน่ะ ราคา อั่น ต่ำกว่าหั้นมีบ่ เพิ่นว่ามีอยู่ แต่ว่ามันสิบ่ทันเราว่า เพราะว่ามันเริ่ม เริ่มงานแล้ว มื้ออื่นนี่ก็จัดตอน ตอนเที่ยง ก็คือสิเฮ็ดสังฆทานซื่อซื่อ
โดย
เพิ่นก็เลยเปลี่ยนใจ เพิ่นก็เลยฝากมาให้ช่วยงาน
โดย
เพิ่นฝากมาให้ห้าพันบาท สุยมาพี้ดู สุย เอ สุย มาเสนอหน้าให้พี่ดู เอ้า ขออภัยพี่น้องเอ้ยที่เว้า ที่ ที่เว้าแบบนี้ คือปกติ บ่าวต้าโทรมา อุ๊ย หยุด วางไปก่อน นี่นะว่าเราไปโอนออกมาพอดีเนี่ย คันแม่นซั้นบ่มีเงินให้เดะนี่นะ สุย จาบเซ มันเหลือบ่สุย
โอ้
หกพัน
ห้าพัน
มันเหลือไปบ่สุย
ห้าพัน
หาบ่ หา เพิ่นฝากมาให้ห้าพันช่วยงาน อ่า จับเอาโลดยาย
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณแทนแม่ใหญ่
คุณ
ขอบคุณ
ทอง
เด้อขอบคุณหลายค่ะ
หลายๆครับพี่ขอให้ได้บุญกุศลหลายๆเด้อครับเด้อ
โดยสาธุขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเหลือ ขอขอบมกขอบใจหลายๆ
โดย ยายก็มีแต่ส่ำนั้นแหละพี่น้อง
ทำนั่น <laughs>
<laughs> อ่า ส่ำนั้นแหละยาย เมือเฮ็ดเวียกซะ
โดย
ไป สุย พาเลาเมือ เดี๋ยวมาต่ออีกพี่น้อง
โดย
ขอบคุณ อ่า พี่ใจดีทางเยอรมันหลายๆเด้อครับเด้อที่ อ่า เมตตาแล้วก็ทำบุญกับลูกชายของยายทองเนาะขอบคุณหลายๆ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
ที่ให้มาห้าพันขอให้ได้คืนไปห้าล้านเด้อครับเด้อ
อยู่ดีมีแรง โอ้ยสาธุ
อืม
สบายดีป่าลุง
จ๊ะเอ๋
สบายดีป่าลุง
หลังจากที่ยายทองเลากลับไปแล้วเนาะ ให้เลากลับไปแล้วเพราะว่าเลาก็เตรียมงานแล้ว ก็
<laughs>
เราก็ดีใจที่แบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือมาเนาะ รวมทั้งหมดทั้งสิ้นก็ มื้อเช้านี้หกพันห้าเนาะ เอ้อ บ่แม่นมื้อเช้า หว่างเที่ยงอะหกพันห้าแหละ เอ่อ หว่าง โอ๊ย ยังอันนั้นอีกเนาะ
โดย
อั่น แล่นมาอีกรอบ รอบแลงก็ห้าพัน ก็พอดีเป็นหนึ่งหมื่น
อ๋อ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท แล้วอยู่ดอกเนาะงานก็เนาะ แค่สังฆทานซื่อซื่อ
โดย แม่นแล้ว
ก็พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีซัปพอร์ตอ้ายลุงมา
ให้ลุงเขา
ลุงเอาให้แล้ว เดี๋ยวสิ เพิ่นสิว่าบ่เห็น
แม่นก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ support อ้ายลุงเนาะอ้ายของบ่าวตาเองเนาะ
โทรเอามัน อีดุยน่ะ โทรมาโลด
ก็ขอให้เฮงๆรวยๆโชคหมานร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ
โทร ถ่ายรวดเดียวให้มันจบนี่
โทรหาไอ้ดุ
แล้วก็มีพี่เสงี่ยมเด้อที่ ฝากมา เออ อันนี้ให้อ้ายลุงห้าร้อยขอบคุณครับ
โดย บ่ลุงก็ขอขอบคุณพ่อลุงนะ
บ่ติดเลย
ขอขอบคุณพี่ เรียกพี่ลูก
ขอขอบคุณพี่นะครับ ที่ support บัตรเติมเงินบ่ลุงเนาะบ่ลุงก็ขอขอบคุณหลายๆให้พ่อลุงอยู่พี่อยู่ดีมีแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยหาเงินทองให้ได้หลายๆเด้อพ่อลุง
<laughs> ยังพาลุง
support พ่อลุงอีกหลายๆพ่อลุงเอ้ย
<laughs>
เพราะว่าพ่อลุงขอขอบคุณหลายให้พ่อลุงอยู่ดีมีแรงเด้อสาธุ
คนสวยทางมุกดาหาร
อืม
แล้วก็ฝากมาให้น้องอ้ายพันหนึ่งให้อ้ายลุงห้าร้อย
อืม
แล้วก็มีพี่เสงี่ยมฝากมาให้ลูกอีนางอินเลิฟ <laughs> ก็แม่นลืม หากบ่ลืมดอก บ่ลืมแน่นอน
เด้อ เด้อเมื่อวานนี่เพิ่นก็ไปซอยอั่นบ่าวตาเกี่ยวข้าวอยู่ปะลุงเอ้ย
อินเลิฟ อืม
เบิ่งเงึกเงึกเงึก
แม่น
ตามมันดู
ใส่
ตามมัน ให้มันมาด่วน
บ่ บ่ติดเลยไอ้ดุยโทษนะก็บ่ติด
ไผที่อยู่ใกล้ มีด ให้มีดไปจัดการ อ้ายลุงจักสิไว้เฮ็ดหยังลูก
ไว้ซื้อบัตรเติมเงินพ่อลุงเอ้ย
อืม เบิดแล้วที่ลุงเติมให้นะ
ยังพ่อลุงเอ้ย
เอ้า บ่าวบอยทำไมซัปพอร์ตบัตรเติมเงิน พี่น้อง
เพราะว่า
มันเกี่ยวข้าวให้
ฮัลโหล
<laughs>
<laughs> เราก็เลย
อยู่เฮือนบ่
เราก็เลย อั่น
อ่าไปบอกไอ้ดุยมาเฮือนลุงแหน่
ให้ค่าแรงโดยการเติมเงินให้
แม่นพ่อลุงเอ้ยเพราะว่าคัน
บ่ เต๊ง
อ้าว
อีจอยมึงจ่ายค่าแรงมาแล้ว
มีเออ
ตายเอิ้นมันมาแหม
โอเคโอเค อืม
หึ เอิ้นมัน
โดยโดยบ่ลุงขออนุญาตโทรหาเจ้า
เออ โทรศัพท์
อ๋อเนี่ยโทรหาบ่าวดุยคือกันบ่ลุงโทรหาน้องมิตรแหละแต่ว่าน้องมิตรน่ะอยู่โรงเรียนต้องใช้มาซ้อมบานตอนนี้ออกกำลัง
เออโทรไปโทรไป อืม โอเคโอเค
ออกกำลังเลย
เดี๋ยวรออีจอยมาก่อน ผัวไผ
ฮะ
ผัวไผเนาะ มานี่เนาะ
ฮะ
อืม อื
<laughs>
ม อ้าวดุยขวัญใจของสาวสาว
งานด่วนไง หากะโตลงตะโลดปั่นข้าว เราสิไปอาบน้ำ
ข้อยนัดเจ้าตอนเที่ยงบ่แม่นติ
แม่น
เจ้าคือผิดนัด
ค่ามัดข้าว
เจ้าคือเฮ็ดกับข้อยแบบนี้
ร้านค้ามัดข้าว
หือ โพดอีหลี
ลงมัดข้าวเบิดมื้อ
ไผฝากเงินมาให้เจ้านะ
ผู้เก่า เราบ่จักว่าผู้ใด
โพดโพเนาะ ฝากมาตั้งแต่หกโมง ตื่นขึ้นมายังบ่ทันแกะขี้ตาฝากมาแล้ว โอ้ย สงสัยสิบ่ต้องเอาแต่ค่าธรรมเนียมแหละ ต้องเอาค่าน้ำมันนำแหละ ค่าเติมน้ำมันนำบัดนี้อย่าลืม สายเปย์ ค่าเติมน้ำมันเขาไปเอาอยู่เมือง น้ำมันก็แพงตอนนี้น่ะ โอ๊ย เดี๋ยว แน่ ส่งนะ กดส่ง น่ะ ไปยกเลิกเฮ็ดหยังวะ เอ้า ผู้ใดก็ฝากมาให้นะ อืม พี่น้อง บ่าวดุย
ว่าแต่ตื่นมา
พลาด อืม ว่าแต่ตื่นมายังบ่ทันแก้หู ขี้หูขี้ตา หน้าก็บ่ทันล้าง
ตื่นมาเปิดเน็ต ติ๊งเลย
โอนเงินมาแล้ว โพดโพ จ่อยมาพี่ มึงแล้วแหละ
ว่า
เออ มันเห็นบ่ เดี๋ยวสิถามอีจ่อยมันเกี่ยวข้าวจักมื้อมันสิจ่ายค่าแรงมันนี่
โอน
มาเบิ่งมาเบิ่งเงินจอย
โอน โอนหกโมงเช้า หกโมงแลงมารับ
บ่ได้เด้อบัดนี้นะ เจ้าสิมาผิดนัดกับข้อยบ่ได้
<laughs>
มื้ออื่นเจ้าสิไปไส
มื้ออื่นบ่
เราเว้ากันแนวใดซะ
มื้ออื่น จักสิไปไส มีทางไปบ่ซะ
เอ้า สิบ่มีจั่งใดเราเว้ากันมื้อวานนี้เดะ
มัดข้าวเออมัดข้าวเนาะมัดข้าว มัดข้าว
ป้าบ่ดูฮะ มากับเพิ่น
ไปมาคือเก่ามามัด
กอดบ่าวดุยให้แหน่จ่อย เพราะเขาอยากตบมึง
อืมนั่งใกล้พี่น้อง
อืม มึงมาเกี่ยวข้าวจักมื้อ เสยผมหาสิแตกหยังก่อนอื่น
ฮะ
กูถามมึงก่อน
ฮะกับฮู้ได้พี่น้องมาจากมือเนาะ
<coughs>
น่ากับประจักษ์เนาะเสียงหมูว่ะกุญแจหอ
มึงมาเกี่ยวข้าวจักมื้อ
สามครับคือสี่ป่ะ
แน่ บ่จื่อมื้อ
ฮักกับบ่เจอนะพี่น้อง
มึงอย่ามาแผนสูงเด้อจ่อยตอนนั้นนะ กูจ่ายให้มึงแล้ว แม่บักเทนจ่ายให้มึงก่อน มึงมาให้กูจ่ายให้อีกมึงนะ มึงได้
ฮักเอา
<laughs> มึงได้
ต้องฮักพี่น้อง
มึงได้หับสองแรงเลยนะมึงนะ
ฮักก็ลืมบอกนะฮักกันเนาะ <coughs> ฮักอีกเหรอ
มึงนี่มันโพดมันโพ
คือสามคือสี่ป่ะน่าก็งงว่ะจำบ่ได้พี่น้อง
<laughs> มันโพดมันโพได้มึงนี่
สิมารับค่าแรงไปจำมื้อเอา จำมื้อบ่ได้ทุกคน
อืม
ต้องเขียนไว้พี่น้อง
อะลิอะหล่อ
สาวจ้อยเลาว่าเอามื้อนี้
แล้วอะไรเกี่ยวกับอะ
ยังไปเกี่ยวช่วยบ่
มึงก็สิไปมัดมัดข้าว
จ่อยมึงก็บอกติว่า
มันสะตอดมือนะ
คันให้ไปช่วยอย่างอื่นน่ะไปอยู่
ยังบ่แล้วเด้ วันศีลเด้
จ่อย ให้ไปช่วยอย่างอื่นน่ะไปอยู่
เมื่อกับภาษาว่ามั่วยังบ่แล้วจะรถตายเออ
อ้าว ไปช่วยอยู่ไส
บ่โมยังปั่นบ่แล้วบ่
เที่ยงหน้า
อื
ปั่นข้าว
ม ไปช่วยบ่าวโม
เลยไปสอบนะแบบว่าห้ามบ่มีเวียกเนาะ
จะแม่นนาง อืม จะแม่นนางเลิศเลอ
คือบ่ขึ้นไปช่วยเราวะ
อืม
อ้าวภาษีฮู้นะว่า
อ้าวสจอยเจ้าผมไปนั่งกับไผนี่นะ
ฮะ
อ่า นอกใจบ่าว
อ้าวนั่ง
นอกใจข่อยเลยนะนี่โอ
ลุง น่ะอ้าว
นั่งบ่ได้ไป
้ย
อืม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ยับมานั่งพี่
บ่
อ้าว
เออพี่พี่น้องว่าลุงจักนั่งลงเลย้เออ
ยับมายับมา โอ ย
มานั่งกลางนี่ หาม
เอาหนักใจเป็นไม่นั่งตักก็ได้มั้ย
มานั่งตักมาโลด
นี่ลูกมานั่งขันอันนี้ลูก
เอาเลยเอาเลยนั่ง
มานั่งตักมาโลด มันให้นั่งแล้วก็ได้
<laughs> ย่านผู้ว่าเขาจอยให้เนาะบ่ลุงเนาะ
เออ
มานั่งเฮียงมันนี่
หยอกซื่อๆบ่ลุงไง
เร็วๆ มานั่งเฮียงมัน
เราบ่หาหนังพี่น้องเราเราอาย <coughs>
ในไสวะ เสนี่จ่อยมันเกี่ยวข้าวเราจักมื้อ
เขาบ่ได้ยินบ่
ในนี้จะมาจากมื้อ
ฮะ
บ่ฮู้จ้ะ
สามมื้อบ่
สามเนาะ
สามอีจ่อย
สามสามไปเนาะ
หกร้อย มึงสิเอาเป็นเงินหรือว่ามึงสิเอาเป็นบัตรเติมเงิน
บัตรเติมเงินก็ได้จ้ะ
อะไรก็ได้ง่ายๆ
หกร้อยนี่แสน
เอาไปมาในโทรศัพท์เราถือมาสำเนาะไปเลยสะโทรศัพท์ไป
เอ้า ไผนั่นน่ะ
ต้นบ่
ไผวะ
สาม
แม่นต้น
ไปต้นมาต้น
แม่นบ่
ต้น
บ่
สามแต่เนาะ
มื้อแรกเจ้าก็มาบ่เกี่ยวตอนนั้น
สามมื้อก็หกร้อย
สามมื้อ
บัตรเติมเงินก็แสนหนึ่งก็สามร้อย โอเค กูสิเติมเงินให้มึงแสนหนึ่งแล้วก็กูสิจ่ายมึงสามร้อย
โตเอาน้ำแมวแท้กัน จักหักหักไอ้สองร้อยไปเลย
มึง บ่ยังบ่ทันมีไผจ่ายให้มันละว่ารอบนี้นะ
เหลือใบทางกอกเลยหัก
ยัง
หือ
ป้าโทรศัพท์อะไรมาเดี๋ยวลืมโทรศัพท์ซะอยู่เฮือน
เติมเงินเติมเงินแสนหนึ่งแล้วก็เหลือใบทางกอกนะวะแม่น
บ่ลืมอื่นไปทางไหน
ตะมัดข้าวนาพ่อใหญ่
โอ๊ย เดี๋ยวจกเงินให้มันก่อนพี่น้อง
ปันเขาบ่
ปันเขา
เอาไปจ่อย อันนี้ไว้ใช้
หักไปจ้าหักหรือว่า
ในใช้โทรศัพท์มึงน่ะ
เบอร์ถือมา
แหน่ กูสิเติมในลักษณะ
มืออื่นเติมก็ได้
เออ เดี๋ยวกูสิเติมให้ดอก พี่น้องมาฮอดนี่กา
สิได้จบคลิปเนาะพ่อลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อืม
และรับชมคลิปให้ลุงบอยจบๆหน่อยเด้อพ่อลุงแล้วก็
ไปเลยพี่น้อง
ฝากช่องบ่าวดุ้ยแหน่เด้อป่าลุงอย่าลืมเข้าไปรับชมนำเด้อ
อืม
ฝากกด
ฝากเงินมาให้บ่าวดุ้ยพร้อม
ไปเลยพี่น้อง
แม่น
ฝากกดติดตามและรับชมช่องพ่อลุงหน่อยเด้อพ่อลุง
เอ้า ฝากเงินมาให้บ่าวลุงนำแหน่
แม่นพ่อลุงเอ้ย
อืม
โอ้ยบ่มีบัตรเติมเงินพุ่น
<laughs>
ว่าเล่นซื่อ
โอเค เดี๋ยว มื้ออื่นถามแล้วตรงนั้น เดี๋ยวกูสิ
และโทรศัพท์เบิด
ไปพู้นอีก
แบต
ไผสิไปนำมึง เขาบักมอดก็สิไปติ
จักบ่รู้แล้วสิโทรถามเบิ่งค่ะ
ไปหั้นแหละอืม เออ เดี๋ยวกูสิเติมให้ดอก
ไปไปแต่เช้าไข้เนาะมือ
โอเคพี่น้อง